สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ เสนอขายนะครับ Toyota Land Cruiser นะครับ ตอนนี้เป็น Prado95 นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับผม เป็นสีขาวนะครับ ล้อเดิม ยางปี 2020 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง 5VZ นะครับ 3,400 ซีซีครับ เบนซินนะครับผม สีทำมาเป็นสีขาวนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ภายในนะครับ เบาะ 3 แถวนะครับ แถว 3 ยังอยู่ครบนะครับ แถว 2 ครับ ในแถวแรกนะครับ มีจอ LCD นะครับ เป็นแล้วก็มีกล้องถอยนะครับ มองหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ ภาษีเต็มนะครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเครื่องนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ เครื่องก็เป็นเนี่ยฮะ 5VZ นะครับ เป็นเครื่อง V6 นะครับ 3,400 ซีซีนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ ยางเป็นยาง แม็กซีดนะครับ ปี 2020 นะครับ ดอกยังสวยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวเลยครับ ล้อเป็นล้อเดิมพาโดนะครับ ช่วงล่างนะครับผม อันนี้ช่วงล่าง ก็ตามสภาพนะครับ คันนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปปั้นนะครับ หรือเอาไปแต่งนะครับ ไปทำไปแต่งแนวเฟกหรือ อะไรนะครับ ก็เป็นสารตั้งต้นได้ดีนะครับคันนี้ผมเสนอขายนะครับ ราคานะครับเบาๆเลยนะครับ เปิดที่ 269,000 บาทนะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ Prado ส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็มีราคาก็มี 300,000 อัพนะครับผม ก็ขายตามสภาพนะครับ เผื่อ คนที่สนใจนะครับ เอาไปเก็บงานเอาไปแต่งต่อนะครับ คันนี้เป็น ตัวเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ก็ ยังไงฝากด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผม ก็ ระบบเกียร์ขับ 4 ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 4 นะครับผม เกียร์ high เกียร์ low นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับผม แล้วก็มี Cruise Control นะครับตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ หน้าปัดตัวนี้แลนวิเตอร์ อาจจะต้องไปซ่อมนิดนึงนะครับก็คือติดใช้งานได้แต่ว่ามันก็หน้าจอมันจะเสื่อมตามสภาพนะครับ อาจจะต้องเอาไป ปรับแต่งนะฮะให้สวยงามเพิ่มขึ้น ก็เป็นตัวเลือกนะครับคันนี้ เผื่อใครสนใจกับราคานี้ ไม่แพงครับผม ส่วนอีกคันนึงนะครับเป็น โตโยต้านะครับพี่เสือนะครับ แต่งออสซี่นะครับ Hilux Tiger Sport Cruiser นะครับ คันนี้ผมเอาลงไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะ มาถ่ายอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูนะครับ คือผมจะปรับราคาลงมานะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ แต่ก็ จะให้ชมรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มี หลักๆนะครับคันนี้ของแต่งก็มี snorkel นะครับหม้อหุงข้าว ประตูนะครับเป็น ของตัวออสซี่นะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ กระบะท้ายออสซี่ครับ หมุดผ้าใบออสซี่นะครับ ล้อเป็น ล้อกระทะเหล็กนะครับ สไตล์ออสซี่นะครับ ช่วงล่างเป็นโช้คแรงโชนะครับ ก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ ขับ 4 เป็นของเซิร์ฟนะครับ ขับ 4 ด้วยไฟฟ้านะครับ ก็อันนี้ผมก็ขับเองใช้งานเอง ครับผมทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่ แต่ก็วันนี้ไม่ได้ล้าง แต่ก็เอาขับมาด้วยก็เลยถือโอกาสรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คร่าวๆ ยางเป็นยาง หน้าแคบนะครับ ยางเดฟนะครับ เป็นสเปค 235 85 R16 ครับตัวนี้ ก็จะดูเดฟเดฟโยงๆหน่อย เป็นสไตล์ออสซี่นะครับ รถก็จะเลอะตามสภาพนะครับ เจอฝน ก็ที่มาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมปรับราคาลงมานะครับผม เพราะว่ามีรถเข้าหลายคันครับ ช่วงนี้ก็ สำหรับใครสนใจนะครับคันนี้ ราคาพิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็ผมจะปรับ เป็น 359,000 บาทนะครับคันนี้ ราคาเล้าๆเลยครับ ปั้นเองเกินนี้แน่นอนครับ เฉพาะ กระบะประตูนี่ก็ กระจังหน้า ราคาก็ไปไกลแล้วครับช่วงนี้ ครับผม สนใจคันไหนติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ติดต่อของ Sirawit Channel นะครับ เบอร์เดิมนะครับ 088 ครับผม 280 8645 นะครับ ก็ มาดูรถได้นะครับ อยู่ที่ วังน้อยนะครับ จังหวัดอยุธยาครับผมอำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา แล้วก็ เดี๋ยวผมจะฝาก เพจนะครับ ให้ไปกดติดตามนะครับ จะเป็น ลงรูปและรายละเอียดของรถนะครับ แต่ละคันนะครับที่ผมทำนะครับ ในเพจ ยากาลาดนะครับ YAH นะครับ วรรคแล้วก็ GARAGE นะครับ ยากาลาดก็ใครที่ชมผ่านช่อง YouTube ของผมก็ ฝากไปกดติดตามนะครับ เพจยากาลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวผม จะทำการอัปเดตนะครับ ลงรูปลงราคาลงรายละเอียด ของรถแต่ละคันนะครับที่ขายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝาก กด Subscribe ติดตามมาด้วยนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูรถได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Sirawit Channel ครับ